วางแผนการเงินฉบับความรู้เป็นศูนย์ ฉันอยากที่จะเริ่มวางแผนแล้ว แต่คู่ฉันยังไม่เข้าใจ คู่ฉันยังไม่อยากวางแผน เอาแบบนี้คือฉันเลยไม่ต้องวางเลยเหรอ ถ้าสมมติเราวางแผนเป็นคู่เป็นครอบครัว ในส่วนของรายได้เนี่ยเราก็จะเก็บทั้งสามีและภรรยา ในส่วนของรายจ่ายก็จะเก็บทั้งสามีและภรรยา แน่นอนในส่วนของสินทรัพย์และหนี้สินและเป้าหมาย ก็จะเก็บข้อมูลทั้งคู่ หรือเราจะวางแยกกันได้ไหม ครูตอบว่าได้ค่ะ แต่เมื่อเราแยกข้อมูลก็ต้องแยกด้วย เช่น ในส่วนของรายได้ก็คือจะเป็นรายได้ของเราคนเดียว เช่นเดียวกัน ในส่วนของสินทรัพย์ก็จะต้องเป็นสินทรัพย์ของเราฝ่ายเดียว และเป้าหมายก็จะต้องเป็นเป้าหมายของทางเราทางเดียวค่ะ เช่น เป้าหมายการศึกษาลูก สมมุติเราคิดละตั้งแต่เรียนประถมมัธยมจนส่งปริญญาตรีปริญญาโทต้องใช้ทั้งหมด สิบ ล้านบาท มีลูกหนึ่งคน สมมุติว่าถ้าวางคู่เราก็ต้องเอา สิบ ล้านบาทมาคำนวณถูกไหมคะ แต่ถ้าเราวางแค่คนเดียว เราก็จะต้องเอาเป้าหมายนี้หารครึ่ง เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายส่วนนี้นะคะ ก็จะเหลือแค่ ห้า ล้าน แบบนี้เป็นต้นค่ะ อันนี้ครูตอบคำถามแล้วนะว่า แบบนี้เราสามารถวางแผนได้คนเดียวไหม ตอบว่าได้ค่ะ เพียงแค่เราต้องแยกในส่วนของรายได้ รายจ่าย สินทรัพย์หนี้สินที่เป็นข้อมูลของเราฝ่ายเดียวมา เช่นกันค่ะ
หากคุณไม่อยากพลาด Mindset และความรู้ดีๆ ฝากติดตามครูพิชชาด้วยนะคะ